ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas เนาะเอาละค่ะ วันนี้นะนันก็จะมาดูดวงนะคะ เป็นการ แก้ปัญหานะคะ ความสัมพันธ์ให้กับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเวลานี้นะคะ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทุกลัคนาทุกราศีทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ในช่วงเวลานี้ในตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหานี้อยู่นะ ไม่ว่าจะในช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะ ไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ ว่าต้องดูภายใน 3 วัน 7 วัน หรือว่าภายในเดือนนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคำทำนายนี้นะคะเป็น energy โดยรวมเท่านั้นเนาะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวแนนขอไพ่หน่อย สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ Energy โดยรวมของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะโอเคค่ะ ได้ไพ่ครบแล้วนะ Queen of Cups ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ The Hangman ค่ะ Tower กลับหัวค่ะ Six of Cups ค่ะ Eight of Pentacles ค่ะ Queen King of Swords ค่ะ แล้วก็ Nine of Wands เนาะ โอเคค่ะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณเนาะ ก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่ากำลังเรียนรู้ดูใจกันอยู่นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโฟกัส แล้วก็หนักไปในเรื่องของการทำเงินนะคะ ในตอนนี้ในเวลานี้นะ มันเหมือนกับว่ามีความรักให้กันแล้วแหละ มันมี Queen of Cups ขึ้นนะคะ แล้วก็มี Six of Cups ขึ้น ก็คือมันยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะ มันยังมีความรู้สึกดีๆ แล้วมันก็ยังเป็นความรักให้กันอยู่อะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับว่ามันยังไม่พัฒนาไปไหนยังต้องติดค้างติดแงกอยู่ เพราะว่า มันยังอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้ศึกษาดูใจ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการที่ จะต้องสร้างเงินทำงานอะตอนนี้ในเวลานี้นะคะ Energy โดยรวมก็คือโฟกัสที่การงานนะแล้วก็มันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะส่วนมากนะคะ อุปสรรคก็คือการที่รับฟังความ คิดเห็นของคนอื่นมากไปนะคะ หรือว่า เป็นอะไรที่แบบคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ไม่ค่อยจะลงตัวกันนะคะ ในช่วงนี้ มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะในบางคนรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนไปของสถานการณ์ของ ต่างคนต่างเปลี่ยนไป หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คนของคุณเปลี่ยนไป หรือตัวคุณเปลี่ยนไป แต่ทั้งในความเป็นจริงแล้วอ่ะสิ่งที่มันเปลี่ยนไปมันก็แค่สถานการณ์นะที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ว่ามันไม่ได้จบไปเลยอ่ะแต่มันเป็นการ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ทุกความรักแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กัน มันอยู่เหมือนเดิม มันไม่ไปไหน แต่ว่าตอนนี้เวลานี้มันก็ต้องพักไว้ก่อน เพราะว่าต้องโฟกัสกับเรื่องงานนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าความปัญหา ของทั้งคู่ในตอนนี้คืออะไร ปัญหาความสัมพันธ์ของคนในตอนนี้ทั้งคู่คืออะไรคะ ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่คือ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเค ครบแล้ว <laughs> ต้องทำใจกับการสับไพ่ช่องนี้หน่อยนะคะ เพราะว่า สับแบบคนอื่นไม่เป็น โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวไพ่นะคะ Seven of Cups นะคะ Reverse Ace of Coin นะคะ Eight of Cups นะคะ Two of Swords Reverse นะคะ Justice นะคะ แล้วก็ Four of Swords โอเค ขยับไพ่มาให้ชัดๆนะคะ ขออภัยในเสียงของรถกับข้าวค่ะ โอเคเนาะมันเหมือนกับว่าในตอนนี้ มันยังมีบางสิ่งบางอย่างสำหรับคุณนะ มันมีเรื่องที่แบบ มันตัดสินใจไม่ได้ไม่มีช้อยให้เลือกอะ่ะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้เขาจะต้อง ปัญหาของคนทั้งคู่ก็คือความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินเนาะ แล้วแบบมันเหมือนกับว่ามันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีคนบางคนอะอยากจะออกมานะ แต่ตัดสินใจ ไม่ได้อะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน ก็เลยให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องหันกลับมาอยู่ที่ตัวเอง ต้องกลับมาแบบตัดสินใจด้วยตัวเองอะมันเหมือนกับว่ามันมีการอยากเดินออกมานะ จากการตัดสินใจที่แบบ ที่มันนิ่งเงียบแล้วก็ไม่พูดไม่คุยกันอะ มันอยากจะทิ้งความรู้สึกที่มันหนักมันเหนื่อยมันท้อแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะแต่ตอนนี้คือมันยังไม่มีช้อยส์ ยังทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าในเรื่องเงินก็เป็นปัญหาหลักแล้วก็หัวใจตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองกับความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังไม่ชัดเจนอะยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปเพราะว่าอนาคตของตัวเขาเองหรือว่าอนาคตของตัวคุณเองอะคุณก็ยังไม่รู้เลยว่า คุณจะเอา ยังไงกับความสัมพันธ์นี้กันทั้งคู่อะเนาะ มันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ตรงนี้แล้วมันก็แบบมันถึงเวลาที่ กำลังคิดอยู่อะเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาขอดูในความคิดของคุณหน่อยนะว่า แล้วคุณมองปัญหาที่มันเกิดขึ้นยังไง คุณในความคิดของฝ่ายตัวคุณคุณมองปัญหายังไงกันคะ Queen of Cups นะคะ Nine of Cups Queen of Swords Five of Wands นะคะ Eight of Swords นะคะ โอเค เอาจริงๆอะ ตัวคุณนะก็มองสถานการณ์นี้ตามความเป็นจริงนะ ตามสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะ แล้วคุณก็รู้ดีว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ แล้วคุณก็รู้ดีว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากอะไรอะ มันเหมือนกับว่า แต่ว่าคุณแบบ เหมือน ความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะ คุณรู้สึกว่าความคิดเห็นของคุณกับเขามันต่างกัน คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณแบบ ที่คุณต้องการอ่ะ คุณต้องการความชัดเจน ซึ่งตัวเขาเองอ่ะ ตอนนี้ในเวลาเนี้ย energy อ่ะ มัน ถ้าวัดจากหน้าไพ่ที่เปิดเมื่อกี้นะ มันยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าตัวคุณอ่ะ ตัวฝ่ายตัวคุณอ่ะ รู้แล้วว่า คนคนนี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ใช่ มันมีความรักอยู่ตรงนี้ แล้วเขาคือคนที่ใช่ แล้วคุณก็พยายามจะหาทางออกจากเรื่องนี้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะออกจากเรื่องนี้ได้อ่ะ คุณเหมือนกับความคิดของคุณอ่ะ ก็คือว่า ชัดเจนและเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็คุยกับเขา ในความคิดของคุณ คุณอยากคุยกับเขา อยากจะชัดเจนกับเขา แล้วก็อยากจะเดินออกมาจากสถานการณ์นี้แล้วอ่ะ แล้วคุณรู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ แต่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยในเวลานี้ อันนี้นะคะ คือความคิดของฝั่งคุณนะ โอเค เดี๋ยวไปดูความคิดของฝั่งเขานะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไพ่ก็ออกมาตามที่ <laughs> มันสมควรที่จะออกอะเนาะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความคิดฝั่งเขากันนะ ว่าเขามองปัญหานี้ยังไง นะคะ reverse <coughs> Eight of Wands นะคะ อันนี้ Seven of Wands นะคะ Seven of Swords reverse นะคะ The Healers นะคะ Ace of Wands นะคะ Magician นะคะ Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Wands reverse โอเค ในตอนนี้ในเวลานี้เนาะ สิ่งในความคิดเขาอะ เขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ เขามองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจอะไรนะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ เขาไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียใจอะ เพราะว่าเขากำลังรออยู่อะ เขากำลังปล่อยสถานการณ์นั้นให้เป็นไป แล้วเขาก็กำลังรอที่จะติดต่อสื่อสารอยู่ แล้วเขาก็กำลังตัดสินใจนะ ที่จะปกป้องตัวเองนะ แล้วก็ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเขาอะ เขาไม่อยากทำร้ายใคร แล้วก็ไม่อยากเสียใครไปสักคนเลย ในตอนนี้ในเวลาเนี้ย มันเหมือนกับว่า เขารู้อยู่แล้วอะว่าใจเขาอะ รักใครแล้วก็อยากจะได้อะไร แล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่า ตอนนี้เขาก็กำลังพยายามเยียวยารักษาจิตใจตัวเองอยู่นะ พยายามที่จะแบบอยู่ในจุดที่ตัวเองสบายใจแล้วก็มีความสุขที่สุดอะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับคุณทั้งคู่อะเป็นคนของสังคมหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ ในสังคมของคุณทุกคนรู้จักอะแล้วแบบมันเป็นที่จับต้องอยู่จับ เขาเรียกว่าถูกจับตามองอยู่นะคุณก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้และในสังคมของเขา เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรลงไปอะมันก็จะแบบ เหมือนถูกจับต้องแล้วก็ถูกตัดสินจากผู้คนอะเขาก็กลัวว่าการตัดสินจากคนอื่นอะมันเป็นยังไงอะเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยเขายังไม่อยากชัดเจนยังมองไม่เห็นอนาคตที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ในเวลานี้เลยมันไม่มีความชัดเจนอะไรเลยเขารู้แค่ว่าความชัดเจนในตัวเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเขาอะมันชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วว่า เขาต้องการอะไร แต่ในตอนนี้ในเวลานี้เขายังไม่โฟกัสกับอนาคตนะ อันนี้คือสิ่งที่เขามองปัญหานี้นะ เขาแค่รอเวลา ให้มันเป็นไปเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้เลย ขอคำแนะนำหน่อยค่ะว่าปัญหานี้นะคะควรที่จะทำยังไงนะตัวเรานะควรที่จะทำยังไง โอเคค่ะ3ใบเท่านั้นเนาะ Four of Coin Reverse นะคะ Seven of Coin นะคะแล้วก็ The Teacher Reverse โอเค ปล่อยอะค่ะ ไพ่แนะนำเนาะ Four of Coin Reverse นะคะไม่ต้องพยายามไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นเนาะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณนะให้เขามาเยอะแล้วอะ ตัวคุณแบบทุ่มเทกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปมากพอแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยแล้วนะคะ ไพ่ Seven of Coin ออกมาบอกว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็คาดหวังกับมันค่ะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นนะไม่ต้องไปตัดสินไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปตัดสินไม่ต้องไปเรียนรู้ไม่ต้องไปอะไรเลยปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปแล้วมีความสุขกับปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่จะสามารถบอกแล้วก็แนะนำพวกคุณได้เนาะเอาละค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะอยากจะแชร์อยากจะคอมเมนต์อะไรนะคะก็สามารถแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆความคิดเห็นแล้วก็ ทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งผ่านกันเข้ามานะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะขอให้ทุกคนนะคะ เข้าใจเรียนรู้แล้วก็ยอมรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะในรูปแบบที่มันเป็นนะคะอย่าไปคาดหวังกับอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วมองไม่เห็นอนาคตนะ สำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ต้องขอลาไปก่อนอะไรที่พูดแล้วทำให้จิตตกก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวคุณสำหรับวันนี้นั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย